สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในช่อง 9Gorn อีกแล้วนะครับ หลายคนนะครับมีความเข้าใจผิดว่าประกันชั้นหนึ่งนั้น คุ้มครองทุกอย่างไม่ใช่ครับทุกคนมีบางอย่างที่คนทำประกันชั้นหนึ่งจำเป็นจะต้องทราบว่ามีอะไรบ้างที่ประกันชั้นหนึ่งไม่ได้คุ้มครอง 9Gorn Channel แล้วประกันชั้นหนึ่งไม่คุ้มครองในกรณีไหนล่ะ กรณีแรกก็คือ ผู้ขับไม่เคยทำใบขับขี่มาก่อน อาจจะเคยไปสอบแต่ก็สอบไม่ผ่าน หรือว่าไม่มีใบขับขี่เลย แบบนี้นะครับประกันไม่ให้ความคุ้มครองอะไรเลย ถึงแม้ว่าคุณจะซื้อประกันชั้นหนึ่งก็ตาม ถ้าเกิดอุบัติเหตุคุณโทรเรียกประกัน ประกันก็จะถามหาใบขับขี่ว่าคุณเนี่ยมีใบขับขี่หรือไม่ ถ้าคุณไม่มีใบขับขี่ประกันก็ say no อย่างเดียวนะครับทุกคน อันดับที่สองก็คือเมาแล้วขับ ความหมายของเมาก็คือมีแอลกอฮอล์เกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดจากคุณมีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ประกันชั้นหนึ่งไม่คุ้มครองนะครับ ถ้าคุณขับรถแล้วชนคนเสียชีวิต ชนทรัพย์สินของบุคคลอื่นเสียหาย บริษัทประกันเนี่ยก็จะเข้าไปดูแลในส่วนของคู่กรณีคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมรถ ค่ารักษาพยาบาล หรือถ้าเสียชีวิตก็ต้องมีค่าสินไหมทดแทนในส่วนของการเสียชีวิตจ่ายให้กับคู่กรณีของคุณ แต่มันยังไม่จบ บริษัทประกันพอเขาได้จ่ายไปแบบนั้นแล้ว เขากลับมาเช็คที่ตัวคุณ ปรากฏว่าคุณเนี่ยมีแอลกอฮอล์หรือเมาปรากฏว่าโป๊ะแตกครับ ประกันเรียกร้องสิ่งต่างๆ ที่ประกันได้จ่ายไปจากตัวคุณทุกอย่างเลยนะครับ นอกจากค่าซ่อมที่คุณจะไม่ได้ซ่อมรถตัวเองแล้ว สิ่งที่ประกันจ่ายให้กับคู่กรณี ประกันจะมาเอาจากคุณทั้งหมดนะครับสำคัญมากๆ และก็ใกล้ตัวมากๆ
กรณีที่สามที่ประกันจะไม่ให้การคุ้มครองนะครับก็คือกรณีที่เรานำรถไปขับขี่เพื่อแข่งขันความเร็วครับอย่างเช่นเอาไปแต่งแล้วเอาไปแข่งบนถนนสาธารณะแข่งความเร็วซึ่งการแข่งแบบนี้มันเป็นความเดือดร้อนเป็นกฎหมายที่ผู้ใช้รถผู้ใช้ถนนนะครับควรจะตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยดังนั้นเราควรจะขับขี่ให้ปลอดภัยแต่ถ้าเราเอาไปแต่ง แล้วไปขับด้วยความเร็วเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อบุคคลอื่นๆได้ถ้าเอาไปขับขี่ด้วยความเร็วบนท้องถนนนะครับประกันก็จะไม่คุ้มครองนะครับต่อมานะครับข้อที่สี่ที่ประกันจะไม่คุ้มครองนะครับก็คือนำรถไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายยกตัวอย่างเช่นเอาไปขนยาเสพติดแบบนี้ประกันไม่คุ้มครองนะครับทุกคนจริงๆแล้วเงื่อนไขของประกันนะครับมันมีรายละเอียดของมันอยู่นะครับอยากให้ทุกคนนะครับลองศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจรายละเอียดตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับบางทีเราก็คิดไปว่ามันเป็นประกันชั้นหนึ่งนะมันต้องคุ้มครองทุกอย่างสิแต่ไม่ใช่นะครับมันมีเงื่อนไขของมันอยู่ศึกษาเงื่อนไขให้ดีนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับการซื้อประกันรถยนต์นะครับประกันชั้นหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง 9Gorn ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ